ความซ่าของเจ้าสามนะคะพี่น้อง มืดค่ำแล้วนะ ซุกซนปีน ขอบหลังคานะคะ ระเบียงบ้านชั้นสอง ดูดู ดูเจ้าสามสีน้ำตาลเข้ม เอาละ เอาละ จะกระโดดลงมาไหวไหมเนี่ย ปีนขึ้นไปได้แต่พอจะลงกลัวนะคะ <laughs> ไง ไอเหมียวจอมซน อืม มืดหน่อยนะคะช่วงนี้ แม่แมวเขาก็จะเริ่มฝึกให้ออกมาตรงระเบียงนะคะ วันนี้ฝนตกทั้งวัน นั่น พี่ทองเงินก็จะมา นั่นนั่น ลงมาเร็ว ลงมาเร็ว เดินเป็นหนูติดจั่นแล้วนะ โอ้ยโอ้ยจะลงยังไงดี ขึ้นขึ้นไปได้นะ แต่ตอนลงนี่กลัวค่ะ กระโดดเลย ตุ๊บ <laughs> อีกสองตัวก็มองไป มองน้องไป เอา เอา <laughs> โอ้ย ความซนของแมวน้อยนะจ๊ะ นู่นไปถึงนู่นแล้ว เดี๋ยวมันก็ตกลงไปเนาะ ปล่อยมัน ให้มันเรียนรู้ประสบการณ์ตรง อืม กินนมอีกแล้ว อืม เอาไปตีหัวน้อง ตีหัวน้องไปแย่งได้ไงอ่ะ อืม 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 <laughs> เป็นช่วงเวลานะคะ มืดหน่อยนะ อยู่กันมืดมืด กระโดดเลยกระโดด อึ๊บ อึ๊บ <laughs> ไม่กล้านะคะ ปีนขึ้นไปนะปีนได้นะ แต่พอจะลงนี่สั่นนะคะ ขาสั่น